สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้พาพี่น้องมารีวิวเครื่องสีข้าวพี่น้องหลังจากที่ใส่มาแล้ว6 ปีครับ เบิ่งพี่น้องใส่ซื้อมาตั้งแต่พ.ศ. 2560ครับพี่น้องนี่ <laughs> เขียนไว้นี่ครับ23 ทค 2560นี่ราคาเด้อพี่น้องนี่ราคาเห็นพี่น้องเพิ่นถามมาใน คอมเมนต์หลายอยู่ครับราคาเพิ่นก็นี่แหละครับอันนี้ราคาเมื่อปี60ครับพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ราคาเพิ่นก็ถูกลงแล้วครับแต่ก็ฟังก์ชันก็หลายครับ เฮ็ดสมัยตะกี้นี่มันก็เป็น ฟังก์ชันบ่หลายคือซุมื้ออันนี้ผลผลิตมื้อนี้ครับนี่พี่น้องนี่เบิ่งครับนี่ ข้าวกล้องครับข้าวเจ้าสีเป็นข้าวกล้องนะครับงามงามเม็ดงามงามพี่น้อง นะแต่อ่อนซ้อน นี่ครับ นี่ผลผลิตจากหลัก โรงสีข้าวกล้องครัวเรือนครับแต่ทีนี้เบิ่งเครื่อง พี่น้องใส่ไปแล้ว6 ปีเป็นจังไดเอาเบิ่งข้างในนี่ครับ นี่ลูกยางเพิ่นครับ อันนี้เปลี่ยนปีกายครับใส่มา5 ปีก็ยังเปลี่ยนพี่น้องโอเคครับนี่ ประมาณนี้ครับ ก็บอกว่าโดยสภาพแล้วก็สีประมาณอาทิตย์ละสอบ2สอบนี่แหละครับ บ่ได้สีทุกมื้อดอกนะครับส่วนมากก็ใช้ในครัวเรือนแล้วก็มีบริการ พี่น้องเพิ่นแหน่นิดหน่อยนะครับ เฮาก็สีนำบ่ทัน <laughs> เพิ่นจะก็มาให้สีอยู่แต่ก็ สีบ่ได้นะครับ บ่มีเวลาให้เพิ่นอาทิตย์นี้มาเบิ่งทั้งหม่องใส่ข้าวเพิ่นเอิ้นหยังนี่กระเพาะเนาะครับ ข้างเทิง นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็จะมีน็อตก็จากรวมเนี่ย กับเวลาที่ใส่ก็เช็คทุกเทื่อเนี่ยครับหมุนน็อตเข้าไปเพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวเนาะมันอาจจะคายออกเอาลิ้นเพิ่นก็ยังโอเค แต่ที่จะมีปัญหาเนี่ยก็คือ ตัวปรับนี่พี่น้อง มันจะมีลิ้น นี่พี่น้องมันหมุนบางเทื่อมันก็อยากลุยเนี่ย แต่เราแก้ปัญหาได้อยู่ดอกเนาะครับคายออก คายตัวกระเพาะนี่ออกแล้วค่อยๆแก้นะครับ เอา ทีนี้มาเบิ่งรอบตัวเครื่อง ผมเอาเก็บออกครับ นี่ พี่น้องที่เอา ผ้าขนหนูอุดไว้นี่เพราะว่าหยังเพราะว่ามันมีลมออกมันฟิวนะพี่น้องก็เลยเอาผ้าขนหนู อุดไว้ แต่มันก็มีน็อตหมุนใส่อยู่ข้างในนี่แหละนะครับ นี่หมุนตัวนี้เจ็บๆนะพี่น้องนี่ครับ นี่ นะครับอันนี้ผมบ่ทันได้หมุนนี่คือวิธีแก้ปัญหาถ้าเครื่องไหนที่มีปัญหานะครับหมุนเข้า น็อต4ตัว2ข้างนี่ครับ นี่แก้ปัญหาความฟิวส่วนว่าตัวนี้นี่ เป็นรอยต่อของเพิ่น นะครับก็จากฟิว ก็เลยเอายางมามัดไว้ นี่คือข้อบกพร่องเนาะครับเนาะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็เป็นหม่องแกบออกเขาก็เอากระสอบมาหมุนมามัดใส่เนาะครับพี่น้อง นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็ยางมัดไว้ เอาเสือกมัดใส่สอบแล้วก็เอามาซุบ สอบหนึ่งก็ได้แกบ เอาสีกับเปลือกสอบหนึ่งก็ได้แกบประมาณสอบหนึ่งนี่แหละครับ ก็ไข่อยู่ได้ครับพี่น้อง แกบก็เป็นของหายากแล้วเนาะเสมอนี่ เอาตัวใดอีกบัดนี้ส่วนควบ ทางในมีหยังแหน่อันนี้ก็โซ่เพิ่นก็โอเคอยู่ครับ อันนี้ก็ใส่ไป4 ปีก็เอาไปศูนย์เพิ่นเทื่อหนึ่งนะครับไปปรับให้เพิ่นปรับสายพานปรับหยังให้นี่ก็ประมาณนี้ ก็ไปอัดจระบีนะครับเนาะ ส่วนฝั่งพี่ นี่ก็ ฝาขอบ นะครับ กันมอเตอร์กันสายพานก็โอเคอยู่ครับ อันอื่นมีปัญหาบ่ อ๋อพี่น้อง มอเตอร์ก็ยังปกติครับมอเตอร์นี่ ใส่หนึ่งแรงนะครับ ใส่ได้หนึ่งแรงนะครับก็โอเคบ่ทันมีปัญหาใส่มา6 ปีครับพี่น้องใส่ได้ดี ส่วน ตัวนี้ก็ใส่ปกติ มันก็ยังมีปัญหานี่ เวลาข้าวใหม่สีข้าวใหม่นะครับสีข้าวใหม่ที่ เป็นเม็ดข้าวชนิดที่เป็นเม็ดน้อยๆยาวๆนะครับจากสียากเนี่ยก็ใช้เวลาโดนเนี่ยสี3 รอบ4 รอบนะครับ ส่วนตัวปรับนี่ก็ ปกติครับพี่น้อง เบิ่งทางไหนอีก เอาท่อแกบเอามาเบิ่งทางพี่ตากล้องบัด ท่อแกบ นี่ครับเขาเช็คแกบเช็คหยัง ก็โอเคยังใส่ได้ปกตินะครับพี่น้อง ส่วนตัวนี้ไม่ยังนี่ <laughs> มองไว้ไหมครับพี่น้อง <laughs> ไม่มีหน้าที่ยังไว้แต่เคลียร์เข่าเวลาเขาปล่อยลงนั่นคือมันก็ มันมีเศษฝุ่นเศษหยังมันอยากไปอัดเขาก็เอาไว้แย่นี่ครับแย่หูนี่ เพราะว่ารุ่นนี้มันบ่มีตะแกรงฮอนนะครับ หรือว่าถ้าเห็นดีก็ ถ้ามีเครื่องฮอนก็ฮอนซะก่อนจึงเอามาลง จึงเอามาสีเนาะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับก็ใส่มาแล้วสรุปว่าใส่มาแล้ว5 ปีก็จังได้เปลี่ยนลูกยาง อยากมีข้อบกพร่องเนี่ยก็คือมองนี่แหละครับมีเก็บออกนะครับหาเนี่ยมา อัดไว้ นะครับเพื่อให้เป็นดันเก็บได้ดีนะครับ อ่ะ ขอบคุณพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับรีวิว เครื่องสีข้าวฉบับครัวเรือนนะครับเห็นพี่น้องเพิ่นถามมาหลายนะครับเลยเว้าสู่ฟังข้อดีข้อเสียเนาะก็เหมาะสำหรับที่จะใช้ในครัวเรือนนะครับพี่น้อง ก็ดีอยู่นะครับสีข้าวกินเองแล้วก็ เอาขายแหน่นิดหน่อยนะครับพี่น้องดีต่อสุขภาพเฮาครับพี่น้องเอาสิเก็บได้บ่านี้พี่น้อง นี่ สายไฟ ออกมาก็ต่อจากมาจากไฟบ้านนะครับแต่ว่าต้อง ให้สายไฟเบอร์ใหญ่นะครับเก็บ สิสุกเก็บครับพี่น้องบ้านนี้ใช่แล้วเอาเก็บในเฮือน ยามที่สีก็ สุกออกมาสีข้างนอก มันไงนะ สวัสดิ์เสวยดีเนาะสีอยู่ข้างนอกก็ได้ ขอบคุณพี่น้องครับบ้านนี้เก็บก่อนครับขอบคุณแล้วครับสวัสดีครับ